ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเบสไลฟ์สไตล์เช่นเคยนะครับผม วันนี้พามาเขื่อนนะครับมา มายามมองครับผม <laughs> ครับนะครับพอเรือลงแล้วครับผม มา มันเป็นหล่องเรือหาหลักด้วยครับผมหล่องเรือหาปลาครับผม เออ
ไปเบิ่งมองใหญ่ครับ มองใส่ปลาใหญ่
ล่องขนาดจากเส้นเหรอ
ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซน อันนี้ใส่จากหัว
อะ
ใส่ประมาณจากหัว
ใส่สามหัว
สามหัว บรรยากาศเศร้าๆอยู่เขื่อนตะเกาครับผม
มองก็ไม่ได้ใส่ไก่แล้วครับใส่แถวเลาะหน้าเขื่อนนี่
ให้มันวนออกไปทางไหนเนี่ยพุ่นบ่ ฮะ นี่พอใส่ผาดพุ่นบ่
ป้อมป้อมมอง
บรรยากาศอยู่กลางน้ำ บรรยากาศในกลางน้ำหนาเขื่อนนะครับผม ยามเช้าๆ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าผมปลาสิได้บ่ครับผม
ครับ
อันนี้แม่นบ่นี่ โอ้ย มันเกาะ มันก็เป็นโหมดเบอร์วะท่าน
ยังรอสัญญาณใจเจ้า ยังรอสัญญาณใจเจ้า ผู้สาวคนที่อายหัก
เบิ่ง
หนาวใจจอยจอยคอย
อืม เบิ่งครับผมตามมอง
ฝากเสียงลำถาม
มองไง
ยังคงรักษา
พี่ ตามมอง <laughs> มองอย่าง มองยี่สิบเซน
นี่ครับบ่พลาด สงสัยแล้วครับนี่มองมันพันหมวนนี่แม่นเลยครับนี่
โอ้
อ่า
มองม่วน
แม่นเลยนะครับนี่
เอ้ามันคือขาดได้นี่
มันขาดได้ยังไงครับ เฮ้ย นี่ครับเอาเบิ่งว่ามันขาดได้ยังไงครับ นี่
มองขาดเลย
แม่นเลยถือปลาแล้วครับนี่ ถือปลาแล้วครับนี่
ปาดพุ่นนะ
<laughs> โอ้เนาะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ขาดจนหมุน เอ็นกับมันหน่อยๆเลยครับผม
เออ ห้อยขาครับ
เอ็นบางไง ขาดจนสอยไป
หนึ่งปาก สอง สาม สี่ ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ ปลายังไม่แห้งกระดอกกระเดียครับ ขาดรถสี่หม่องสี่ปาก โอ้ พันมือเลยครับ ปลามันดินมันพันครับ
แล้วมันคือพันเลย มันคือหมวนไปสิ
เอากับปลามันดินเนาะ
อืม
มันก็ดินเวลาถือมันก็ดินหมุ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 นไป
เบิ่งมันหมวน
ครับโอ้มันม้วนผุนครับ ม้วนข้างหน้าหลังเลยม้วนหมดเลย ครับ เอ็นเบอร์สามสิบครับ
หมุนเบิด เป็นเบอร์สามสิบนั่นไหมครับ
เออ ขาดได้ยังไงครับตั้งแต่สี่ สี่ปากครับ ซื้อหาว
ประพันป้าใส่ประมาณ สี่สิบห้าสิบโลนี่อยู่ไป
อยู่
อยู่มั้ย
อยู่ เดี๋ยวครับวันนี้อยู่ ว่ามีขาด ครับ
เราน้ำหนักได้ประมาณจักโล ร้อยโลก็อยู่
ปล่อยโลกก็อยู่ ปลา
โอ้
นี่มันขาดได้ยังไงนี่ เออเนาะ ครับเอ้ย
ปลาฉลามบ่
จะรับปาก
<laughs>
เอาสอง
คือว่าอันนี้ปลาปิรันยาบ่มันแขวมันกัดได้
<laughs>
สาม สี่ โอ้โห รุ่นนี้ครับ ขาได้พวกงืดไรครับโอ้ยห้า พูด
ถึงป้าบุขาด
สี่
อันนี้ก็ม่วนไปเบิดครับ หอยปลามันตีนมันม่วน
โอ้ ปลายังเก่งกระดอกกระเดียแท้ครับบูม่วงขาด <laughs> โอ้พลังเงินหลายปลาบูม่วงขาด มองห่าง
ตรงปลามีแขวครับผม <laughs>
โอ้ใหญ่กว่าหัวผมครับ
เออ
โอ้ยเบิดอารมณ์ยามมองเลยครับ เห็นสภาพแล้วเบิดอารมณ์ยามเลยครับ อ่ะกลับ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  เออ คนหากินง่ายเนาะ หากินแบบบ่ต้องลงทุนหยัง นี่อยู่หน้าเขื่อนนี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่หาได้ โอ้
นี่ครับติด
เออหัวเขาใส่มองกันปลาถือมองกันน่าสิบอกเขาเนี่ย ให้เพิ่นกับหัว สวรรค์มองมัน หากินสิหลายโพด มาถือเอาปลาได้มองกัน
สรุปบ่ได้ปลาครับผม
โอ้ยครับ
<laughs>
โอ้ยไม่เห็นปลาขาดมองเลย
อืม
เบิดสภาพเสียอารมณ์เลย นี่ฮะเป็นพืช ยังมาหาหลักมองปลาได้มองกันนี่โอ้ เนี่ย คนเฮานี่
หากินไง <laughs>
น่ามีความซื่อสัตย์ต่อกันแน่ เออได้เฮาก็สิแบ่งให้อยู่คันว่าบอกเฮาก็สิแบ่งให้อยู่ เฮาก็บ่คนใจจืดใจดำ ก็บ่ให้คนเห็นแก่ตัวมาบอกเด้อ ถึงมองเด้อไปปลดเอาแน่เออเฮาก็สิแบ่งให้อยู่ ครับละ จบแค่นี้แหละครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ เอาแค่นั้นแหละครับโอ้เสียอารมณ์เสียอารมณ์ครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs>